Spatial นะครับ ปรับใหม่ทั้งระบบเลยนะฮะ มันจะมีอะไรเด็ดๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่คืออพอเราเข้า Spatial เนี่ย มันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ จากเดิมหน้าตามันจะไม่ใช่แบบนี้ เดี๋ยวเราจะดูไปทีละจุดกันนะครับ ผมว่ามันเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ Spatial เนี่ยได้ทำการเปลี่ยนหน้าตาของระบบอะใหม่หมดเลยเห็นไหมเนี่ยเหมือนที่น้องๆหรือเพื่อนๆเห็นตอนนี้เลยนะครับ อันนี้เอาดูโดยรวมก่อนนะ พี่โนจะพาดูโดยรวมก่อนเดี๋ยวพี่โนจะค่อยเจาะไปทีละจุดนะครับ เมืองต่างๆเนี่ยจากเดิมจะแสดงเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ ตอนนี้แสดงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้แล้วทำให้เราสามารถมองเห็นมุมกว้างของแต่ละเมือง แล้วก็ด้านล่างนี้อ่ะก็ลงมาเรื่อยๆ อันนี้ก็อ่ะไม่ได้มีอะไรสำคัญมากนะครับ พี่โนจะเน้นส่วนตรงนี้ ทีนี้นอกจากมุมกว้างแล้วเนี่ยนะอ่าแล้วก็ยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือเราสามารถ more space ได้อ่ะไล่ลงดูไปเรื่อยๆ คือเมืองทุกเมืองเนี่ยจะมาแสดงอยู่ในหน้านี้ทั้งหมดนะครับ มาดูตรงแท็บตรงนี้ครับ ตรงนี้ trending นะฮะ ตรง trending ตรงนี้คือเมืองไหนที่ติดเทรนนะ มันก็จะมาโชว์ขึ้นใน list list นี้นะครับ แล้วก็แท็บที่สองเนี่ย เมืองไหนที่ติดป๊อปเขาเรียกว่าติดป๊อปโอเคไหมเออติด popular มันก็จะมาอยู่ในแท็บ popular นะครับอ่าถ้าเกิดใครเนี่ยทำเมืองแล้วเนี่ยมีการจัดอีเวนต์บ่อยๆ เหมือนอย่างที่พี่โนทำเห็นไหมจัดอีเวนต์อะไรต่างๆ เชิญให้คนเข้ามาเนี่ยมันก็จะติดป๊อปได้ง่ายนะ พอติดป๊อปปุ๊บเมืองของเราก็จะขึ้นเป็นหน้าหลัก อันที่ สาม มาดูนะที่เขาปรับใหม่นะ Spatial เนี่ยกดตรง Live Now Live Now ตรงเนี้ยก็จะเป็นในส่วนของเมืองที่กำลังไลฟ์สด แต่ก่อนเนี่ยพอเรากดไลฟ์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในหน้าหลัก แต่ตอนเนี้ยพอเราไลฟ์ปุ๊บมันก็จะมีแท็บแยกเห็นไหม Spatial เขาพยายามปรับปรับให้เมืองเราเข้าถึงคนมากสุด ต่อมาตรง Newest ตรงนี้ก็คือคือเมืองที่สร้างใหม่ ฉะนั้นใครที่สร้างเมืองมาใหม่นะครับ ไม่ต้องห่วงว่าเมืองของเราเนี่ยจะไม่มีคนเห็นอีกต่อไปนะครับ เพราะว่ามันจะมีแท็บเมืองใหม่เนี่ยให้คนเข้ามาเช็ค คนก็จะรู้ว่าโอเคมันมีเมืองใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ปุ่มไลค์เนี่ยมันก็จะขึ้นตามเมืองที่ไลฟ์อยู่ในทุกแท็บเลย ทั้งๆที่พี่โนอยู่ในแท็บ Newest นะ แล้วก็ Recent Recent ตรงนี้ก็คือเมืองที่เราเข้าล่าสุด ก็คือเป็นเมืองที่เราเข้าชมล่าสุด ซึ่งแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ต่อมาแท็บตรง Your Space นะครับ Space ของเรา อันนี้คือการปรับใหม่นะครับ ต่อมาเรามาดูจุดที่เปลี่ยนไปนะครับ อยู่มุมขวานี่ครับ นี่มุมขวานี่คือเราสามารถกด create space ได้เลยนะ ทีนี้ก่อนจะมา create space เดี๋ยวพี่โนให้ดูนี่ อันนี้คือเด็ดมาก คือไอคอนรูปคนเนี่ย แล้วก็เลือกโปรไฟล์ในครั้งแรกนะครับ หลังจากที่ปรับใหม่ ทุกคนจะต้องเขาเรียกว่าอะไร กดยอมรับเงื่อนไขตรงนี้ก่อนปั๊บ แล้วก็ check it out พอ check it out ปุ๊บ มันก็จะมีอยู่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับแล้วเราก็สามารถที่จะกด edit นะครับ นี่คือความเจ๋งครับ เรากด edit ปุ๊บ เราใส่ช่องทางติดต่ออะไร ใส่อะไรอธิบายเกี่ยวกับตัวเราไปได้ แล้วก็กด save นะ สมมติพี่โนจะบอกว่า I am ซี ดี Creator แล้วกด Save ดูนะครับ พอกดเสร็จปุ๊บเนี่ย อย่าลืมที่จะกด Public Space นะโอเคไหมอ่ะกด Public Space ปั๊บ Space ของเราก็จะเป็นสาธารณะ ทุกคนจะได้จะมีหน้าโปรไฟล์เป็นของตัวเองแล้วนะครับใน Spatial อย่างอ่าอย่างของพี่โนเนี่ยพอมันเป็นโปรไฟล์ใช่ไหมครับก็จะมีเมืองของพี่โนขึ้นนะครับ คนก็จะเข้ามาในเมืองเราได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม นี่คือการปรับใหม่ของ Spatial มันเจ๋งมากๆนะครับ ซึ่งในโปรไฟล์เนี่ยเราสามารถที่จะใส่ลิงก์ใส่อะไรนะใส่ Discord ใส่ Twitter Instagram OpenSea เนี่ยเห็นไหมเนี่ยและที่สำคัญเนี่ยมันจะโชว์หน้าเราเนี่ยโชว์เมืองของเราทั้งหมดตรงนี้ทำให้เวลาที่คนมามาเล่นมาเจอหน้าโปรไฟล์เราเขาจะเจอผลงานเมืองของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับ สวัสดีครับ